สวัสดีพี่น้องทุกๆคน วันนี้ผมก็จะพามาดู อยู่กับการซื้อของเก่าเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมพัดลมของผมนี่ครับพัดลม พัดลมนี้ที่ผมซื้อมา ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ พัดลมซื้อมาไม่ครบนะครับทุกๆคน มีแต่หน้า นี่ครับ ตัวนี้ก็มีแต่หน้า ไม่มีใบพัด ไม่มีฝาครอบ มีแต่ฝาครอบหลัง อะไรขาดเยอะครับ หลายๆอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยน นี่ครับสภาพ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรที่จะเอานะครับ ทุกๆคน นี่ครับ แต่มอเตอร์ใช้ได้นะครับ เทคนิคการซ่อมพัดลมของผม ผมจะซ่อมแต่พัดลมตัวเล็กๆนะครับ ตัวใหญ่ๆผมขาย ผมไม่ซ่อม ถ้าซ่อมตัวใหญ่ขาย ทุกๆคนมาซื้อ แล้วก็พี่น้องใกล้ๆมาซื้อ ชอบต่อนะครับ กว่าจะซ่อมได้พัดลมแต่ละตัวต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ ที่จริงพัดลมดูแบบนี้ ใครๆก็คิดว่าซ่อมง่ายนะครับท่านผู้ชม แต่จริงๆแล้วซ่อมยากมากนะครับ กว่าจะได้พัดลมแต่ละตัว ต้องนั่งหลังขดหลังแข็งปวดขานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทุกๆคนที่มาซื้อกับช่างพัดลม ก็กรุณาอย่าต่อเขาด้วยนะครับ เขาขายเท่าไหร่ก็ซื้อไปเลย ของใหม่ไม่ต่อสักบาท แต่ของมือสองชอบต่อเก่งมาก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ขนาดขายถูกแล้วยังต่ออีก ผมคิดว่าซ่อมพัดลมมือสอง ขายง่าย แต่ขายแพงไม่ได้ขาย ขายถูกแล้วถูกอีกก็ยังต่อก็มีนะครับ พัดลมของผมครับ ซ่อมขาย ทุกวันนี้อากาศร้อนมากเลยครับท่านผู้ชมแถวบ้านผม พัดลมได้ขายดี ใครมีพัดลมรีบซื้อมากองไว้เลยนะครับ พัดลมเสียสองตัว เอาอะไรมาสับเปลี่ยนใส่กันได้นะครับ ทุกๆคน นี่พัดลมของผมครับ บางที่ ห้าตัว สับเปลี่ยนอะไรใส่กันได้ พัดลมเสียห้าตัวอาจจะได้พัดลมดีมาหนึ่งตัวนะครับ ที่เหลือก็แกะชั่งกิโลขายไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ
ผมไปซื้อของเก่า
ครับ ตู้เย็นของผม
ผมไปซื้อยังไง ผมวิ่งซื้อตามรอบบ้านนะครับ ทุกๆคน ผมจะใช้โฆษณาของผม โฆษณาของผมของผมอัดเองครับเสียงผมเอง โฆษณาของผม แบบนี้ครับ ใครมีตู้เย็นเก่าเอามาขาย ใครมีทีวีเก่าเอามาขาย ใครมีทองแดงเก่าเอามาขาย ใครมีรถมอเตอร์ไซค์เก่าเอามาขาย ใครมีเศษเหล็กเอามาขาย หน่วยรับซื้อของเก่ามาถึงหน้าบ้านพ่อแม่พี่น้องแล้ว ให้รีบเอามาขาย ใครมีของเก่าเอามาขาย ใครมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเอามาขาย นี่คือเทคนิคการรับซื้อของเก่าของผมนะครับ ทุกๆคน ผมจะใช้เสียงประกาศเอ่อเลาะซื้อตามหมู่บ้านนะครับ ผมก็ได้ทองแดงมาขาย ได้ตู้เย็นมาขาย ได้เศษเหล็กมาขาย และได้อีกหลายๆอย่างนะครับ ซื้อราคาถูกไม่แพงด้วยครับ ถ้าไปรับซื้อต่อจากเขา ราคาก็แพงกำไรก็น้อย ได้แบบไม่ค่อยคุ้มค่านะครับท่านผู้ชม